สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยสุภัทรา เผ่าบ้านฝาง ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สี่ วิทยาลัยนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและวิทยาการข้อมูล มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ ค่ะ ที่ดิฉันนะคะเลือกเรียนสาขานี้นะคะ ก็เพราะว่าชื่นชอบด้านเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์นะคะ ตั้งแต่มัธยมแล้วค่ะทำให้ดิฉันเลือกเรียนสาขานี้ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ แล้วก็บวกกับรู้สึกว่าเข้ากับตัวเองมากๆเลยค่ะมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ ส่งเสริมในการสร้างธุรกิจสร้างมืออาชีพค่ะทำให้ดิฉันได้ทำโปรเจกต์ต่างๆ ที่สามารถต่อยอดเป็นธุรกิจของตนเองได้ค่ะในการเรียนการสอนนะคะ จะมีการเขียนโปรแกรม Database การสร้างเว็บไซต์ และการสร้างแอปพลิเคชันต่างๆ ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ดิฉันดำรงตำแหน่งรองประธานคณะกรรมการวิทยาลัยนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์ และรองประธานฝ่ายวางแผนและประกันคุณภาพ ชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ ทั้งสองสเกลนะคะทำให้เห็นว่ามีความแตกต่างกันค่ะ ถึงแม้จะอยู่ในหน่วยงานและสถาบันเดียวกันก็ตามค่ะ ในมุมมองของรองประธานวิทยาลัยนะคะ ดิฉันต้องออกแบบและวางแผนให้ตอบโจทย์กับเอกลักษณ์ของวิทยาลัยค่ะ เช่น กิจกรรมปฐมนิเทศ รับน้องสร้างสรรค์ ไหว้ครู เราต้องสอดแทรกความรู้ เทคโนโลยี และคุณธรรม โดยเฉพาะรุ่นพี่ค่ะ ที่ต้องคอยให้คำปรึกษาน้องๆ ซึ่งควรเป็นต้นแบบที่ดีแก่น้องๆค่ะ โดยมุมมองของรองประธานชมรมนะคะ ดิฉันต้องออกแบบและวางแผนตั้งประเด็นว่าจะทำอย่างไร ให้นักศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต รู้ถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่อย่างจำกัด ใช้ให้คุ้มค่าและไม่สิ้นเปลืองโดยเปล่าค่ะ โดยการจัดทำกิจกรรมต่างๆ ให้นักศึกษานะคะ รู้คุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้ให้ได้ค่ะ เช่น การจัดบูธแยกขยะ เพื่อปลูกฝังและให้ความรู้เรื่องการแยกขยะกับนักศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต การจัดบูธขายลูกปัดจากวัสดุธรรมชาติ แทนการใช้วัสดุพลาสติก หรือวัสดุย่อยสลายยาก นอกจากนี้นะคะ ยังได้จัดโครงการนอกมหาวิทยาลัยต่างๆ อีกด้วยค่ะ อาทิ การสร้างฝายชะลอน้ำที่จังหวัดน่านค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดิฉันยังได้รับโอกาสในการทำงานเพื่อวิทยาลัยและมหาวิทยาลัย ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน โดยมาจากการที่อาจารย์และรุ่นพี่นะคะ ได้เห็นถึงความตั้งใจของดิฉันค่ะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่ดิฉันได้รับหน้าที่และประสบการณ์ที่ดีจนถึงตอนนี้เลยล่ะค่ะ ค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่ดิฉันได้กล่าวมาในข้างต้นนะคะ เป็นเพียงกิจกรรมและประสบการณ์ส่วนเล็กๆที่เกิดขึ้นจากตัวดิฉัน เพื่อนๆในวิทยาลัย ในชมรม และในมหาวิทยาลัยค่ะ โดยหลังจากนี้นะคะ ดิฉันยังคงมั่นใจว่า ดิฉันจะทำงานตามตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายให้เต็มที่มากที่สุดค่ะ โดยจะบูรณาการวิชาที่ดิฉันเรียน ในสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและวิทยาการข้อมูล เพื่อใช้ในงานของวิทยาลัย และเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งในมหาวิทยาลัยและสังคมต่อไปค่ะ